คลิปนี้นะครับเป็นของ rare ของสวยอีกแล้วนะครับ เป็น LVC Big E Jacket Type 1 One Pocket นะครับกับ LVC Big E ปี 1955 นะครับสองตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าใส่สวยมากๆนะครับโอ้ดูว่ามัน match กันขนาดไหนนะครับสำหรับสายวินเทจนะครับมัน match ทั้ง 1947 ทั้ง 1955 ทั้งรุ่น 150 ปีนี่ก็โอ้โหบอกว่าแต่ละรุ่นนี้บอกได้เลยว่าโหเด็ดสุดๆนะครับสวยมากๆนะครับใส่คู่กันเนี่ยทั้งเสื้อแจ็คเก็ตนะครับทรง trucker กับกางเกงยีนสีเข้มๆสวยๆ LVC ของเรานะครับบอกได้เลยว่าเด็ดดวงแน่นอนนะครับเพจเรานะครับขายกางเกงยีน Levi's ของแท้เท่านั้นนะครับไม่มีของปลอมไม่มีของเลียนแบบนะครับทุกตัวการันตีว่าแท้ 100% นะครับงานสวยงาน rare นะครับสามารถสอบถามได้เลยตามช่องทางนี้และช่องทางนี้นะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับช่อง Keng Studio นะครับบอกได้เลยว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับสินค้าของเรานะครับ